วันนี้จะมาพบกับรายการร้องเพลงไปกับโจ้ครับผม
มีรายการตัวเองด้วย
<laughs> มึงจะมายืนถ่ายได้ไหมล่ะ
เอาถ่ายเบื้องหลังรายการไง
เออ
อ่า
วันนี้วันนี้จะมาสอนร้องเพลงด้วย ร้องร้องเพลงพร้อมเสียงดนตรีครับผม <laughs> อุ้ยบาง
เอาก็เบื้องหลังก็คิดซะว่ากูไปอากาศ
เอาเรามาพบกับเพลงแรกเลยนะครับ พร้อมไหมยัง
รายการรายการนี้นำเสนอเรื่องอะไรนะ
ร้องเพลงพร้อมเสียงดนตรี
อ๋ออ่ะโอเคเริ่ม มึงจะได้ไหมเนี่ยเพลงมึงเนี่ย
คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพดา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 อยาก อยากก็ไปโอไปอ้อนไปอ้อยซ้ำอ้อยแท้แค่ดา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 อยู่ โอ้ยไม่เอาแล้วมึงมายืนอยู่เงี้ย
อ๋อเหรอ
เออ